โอเคคุณผู้ชมมาต่อกันดีกว่าในเกม CoffeeTalk โอเคมา สวัสดีครับ อ้าวว่าไงคุณตำรวจ สวัสดีทุกคน ทุกคนโอเคและปลอดภัยกันนะ ก็ยังดีครับเจ้าหน้าที่ ก็ถ้ามีตำรวจคอยจับตามองพื้นที่แถวนี้อยู่แล้วก็มาเที่ยวในร้านกาแฟนี่ก็นะ รู้สึกไม่มั่นใจแล้วสิ เฮ้ย ฉันก็ทำงานอยู่นะ ฉันก็คอยดูให้อยู่ ฉันแค่ชอบการทำอะไรหลายๆอย่างรู้ไหมทำแบบพร้อมกัน multitasking ไง มันค่อนข้างใช้ทักษะทีเดียว แต่ว่าการมาพักเบรกในตอนนี้แล้วก็ทำงานด้วยเนี่ยนะใช่ไหมพร้อมกันเนี่ย เฮ้อเธอก็รู้ ออกซิโมดอนอะไรเนี่ย นั่นแหละทำไมฉันถึงบอกว่ามันต้องใช้ทักษะไงเรา ซาแมนธา ขอเอสเปรสโซ่หน่อยได้ไหม ขอเอสเปรสโซ่ใช่ไหมเอสเปรสโซ่ ผมก็ไม่เคยจำได้ว่าทำยังไงเนี่ยลืมตลอด เอสเปรสโซ่ coffee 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 ไป แล้วเขาขออะไรแล้วก็ให้ไป ถึงแม้ว่าตอนก่อนๆก็จะบอกว่าอะไรนะเราไม่จำเป็นต้องให้ทุกอย่างตามที่ลูกค้าต้องการใช่ไหม แต่เราก็ต้องดูจังหวะอีกทีเลยว่าตอนไหน ไม่รู้จริงอ่ะคือถ้าเขาขอแล้วก็ให้ไปเถอะ <laughs> เอสเปรสโซ่แก้วหนึ่งสำหรับคุณตำรวจที่ทำงานอยู่นะครับ นี่นายกับ เรื่องมุกตลกของนายนี่นะ เอสเปรสโซ่นี่สุดยอดที่สุดเลยนะเนี่ย รสชาติดีกว่าที่ฉัน ทำหรือที่ภรรยาฉันทำอีกเนี่ย มันไม่ใช่การแข่งขันหรอกมั้งเจ้าหน้าที่ <laughs> อย่างนั้นก็เปรียบเทียบกับเขาของภรรยาฉันได้เลย เขาคิดว่าเขาทำกาแฟได้ดีนะ เฮ้ยแต่ฉันหยุดมาที่นี่ไม่ได้เลยอร่อยเกิน โอเค ก็คือกาแฟแล้วเราอร่อยแหละ มีอะไรพิเศษไหมวันนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่ ก็ไม่นะ ก็แค่ต้องมั่นใจว่าที่นี่เราปลอดภัยรู้ไหม จะยิ้มอะไรกันนักหนาเราพูดจริงๆนะ เธอเองก็มาที่นี่ตั้ง2 วันแล้วนี่ใช่ไหมล่ะ ก็ใช่ค่ะ มีหลายอย่างเกิดขึ้นมากเลยที่นี่บ้าๆมาก2 วันติดเลยอ่ะ โหแล้วก็ถ้าพระเจ้า ให้ ประสบการณ์อะไรแบบนี้มานี่ก็นะ <laughs> first hand นะ ยังไงเนี่ย มันก็เป็นเรื่องราวที่ฉันเขียนในหนังสือฉันได้ ยังคงมองหาแรงบันดาลใจในการเขียนหนังสืออยู่ใช่ไหมเนี่ย ก็ช่วง deadline สำหรับงานฉันเนี่ยมันก็เริ่มใกล้ขึ้นมาเรื่อยๆแล้ว อ๋อ แล้วเป็นไงบ้างอะหนังสืออะ ก็ค่อนข้างเขียนไปได้เยอะแล้ว แต่ตอนนี้ก็กำลัง เรียบเรียงคำอยู่ ก็ต้องให้มันแบบมีความเป็นคุณภาพ ว่ากันตามตรงนะฉันนี่ก็ค่อนข้างมั่นใจเลยอะ ขอให้โชคดีแล้วกันนะเรื่องงานนะ คุณมีข่าวอะไรมาอัปเดตบ้างไหมเนี่ย เรื่อง2วันแห่งความโกลาหลเนี่ย ก็คดีของหมาป่า ฉันเองก็คุยกับกาล่าแล้ว อะไรนะ เอ้าแล้วคุณจะจับเขาไหมเนี่ย หลายคนก็คิดเรื่องนี้อยู่ แต่ในตอนท้ายเราคิดว่าไม่จับดีกว่า เพราะว่าเขาช่วยเราเยอะมากเลยเมื่อคืนก่อน เราไปถามผู้คนมากมายในโรงพยาบาล หลายคนในพื้นที่นี้ด้วย ถ้าไม่มีเขาเราก็ไม่รู้จะจัดการกับปัญหาที่มากมายได้อย่างไร เขาว่าช่วยงานเราเยอะมาก ก็คือเราทำให้หมาป่าหลายหลายตัวหลายคนนะปลอดภัยในโรงพยาบาล แต่มันแย่ไปหน่อยที่เขาไม่สามารถขังตัวเองทันได้ในช่วงในตอนนั้น แต่ก็ต้องขอบคุณที่เขาไม่ได้ทำร้ายใครเลย โดสฮู แล้วก็คนที่คิดอยากจะจับเขาเหรอ ก็ทำอะไรไม่ได้อยู่ดีนะ ฟิล ฉันเองก็คงจะโมโหมากเลยเนี่ย ถ้าเกิดพวกคุณจับเขาเนี่ย เฮ้ย ถึงถ้าเธอจะโกรธฉันมันก็ไม่ช่วยอะไรหรอกนะรู้ไหม ฉันรู้ แล้วเรื่องของพ่อของเรเชลอะ รู้ไหมเกิดอะไรขึ้นนะ ฉันเองก็ยังไม่มั่นใจ แต่ว่าเรื่องมันไม่ได้เกิดแถวนี้แน่นอน อะไรนะ ใช่ มันเหมือนว่าเรื่องมันเกิดขึ้นใกล้ๆคอเชล่ามากกว่า อุ้ยนี่มันโคตรไกลเลยนะ จริงๆฉันว่ามันก็ไม่ได้ไกลขนาดนั้นนะ เฮ้ยแต่เขาก็ไม่น่าเดินมาได้นะไกลขนาดนี้อ่ะ ฉันเองก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ใครมาอีกอะ อ๋อนี่ไงเรเชลมาแล้ว เรเชล เรเชล คุณเฮนรี่ปลอดภัยใช่ไหม แต่ว่าก่อนหน้านั้นน่ะ ฉันขอช็อกโกแลตร้อนสักแก้วหน่อยได้ไหม dark เหรอ dark ช็อกโกแลตใช่ไหม dark ช็อกโกแลต ช็อกโกแลตเข้มอย่างเดียวเนาะ โอเค จัดไปเข้มๆเลย อยากได้ใช่ไหมเข้มๆ จัดไป dark ช็อกโกแลต แป๊บนึงนะขอดูก่อน ของใครเอ่ยอ๋อนี่ของเรเชลครบแล้ว โอเค เดี๋ยวเราค่อยมาดูอีกทีก็ได้ นี่ทุกคน3ขีดหมดแล้ว เหลือแค่คุณไมเทิลขีดหนึ่งแล้วก็นิว3ขีด โอ้โห ช็อกโกแลตร้อนพร้อมแล้วจ้า ขอบคุณนะ เฮ้ยพ่อก็โอเคอะตอนนี้ เขาเพิ่งตื่นเมื่อตอนบ่ายที่ผ่านมานี่เอง ต้องขอบคุณคุณกาล่าจริงๆ Father and Daughter อุ๊ย ได้ achievement เขาช่วยฉันเร็วมากเลยอะ โอ้โหเขาช่วยทันเวลาพอดี แต่เขาก็โอเคใช่ไหมอะ มันก็คงต้องใช้เวลาหลายวันอยู่ ถ้าเกิดให้เขาพักฟื้นแบบ หายดีเลยอะ แต่ว่ายังไม่มีอาการบาดเจ็บอะไรที่มันแบบร้ายแรงจนเราต้องเป็นห่วงอะนะ ก็ดีนะที่อย่างนั้น แต่ก็นะ เฮ้ยมันเพราะฉันคนเดียวเลยอะ ฉันไม่ได้ฟังเขาด้วยซ้ำ คือฉันรู้ว่าเขาอยากจะปกป้องฉันน่ะนะ เรเชล อย่าโทษตัวเองสิ อย่าโทษตัวเองเลย แต่มันโอเคใช่ไหมเนี่ยที่เธอปล่อยพ่อไว้คนเดียวในโรงพยาบาลน่ะ อ๋อมีเพื่อนเขามาดูเขาอยู่แหละ ฉันเองก็ เผชิญหน้ากับเขาไม่ไหวด้วยซ้ำอ่ะคือมันมีผู้คนที่ฉันไม่ค่อยรู้จักด้วยอ่ะ แต่ก็นะฉันเองก็ต้อง ขอ มาหายใจแบบพักอะไรสักหน่อยบ้าง ฉันก็เลยบอกพ่อไปว่าฉันจะมาร้านกาแฟนี้เพื่อมา สูดอากาศสดชื่นซะหน่อย เขาโอเคใช่ไหมอ่ะ เขาเข้าใจ เขาเข้าใจตลอดแหละ คุณเรเชล เกิดอะไรขึ้นเมื่อคืนกันแน่ เหมือนพ่อไปสู้กับไอ้พวกโจรไม่กี่คนน่ะ คือพ่อฉันได้ยินว่าพวกเขาพูดถึงฉัน ในอีกแง่ที่มันแบบนะที่มันลามกจกกระเปรต ในแบบนั้นแหละอ๋อ คือเขาไม่ชอบอะรู้ไหม เขาก็เลยเปลี่ยนร่างเป็นแมวอะแล้วก็สู้กับไอ้พวกโจร อ๋อแล้วเขาเปลี่ยนร่างทำไมอะ คือผู้คน people wouldn't see you คือเขาจะไม่รู้ไงว่าร่างที่เป็นคนจะเป็นแบบไง แล้วมันก็เหมือนเชื่อมต่อโดยตรงถึงฉันด้วย แล้วตำรวจก็ไปถึงสถานที่เกิดเหตุพอดี พวกเขาพบพยานที่สามารถพิสูจน์ได้ แล้วก็สามารถจับพวกโจรได้ด้วย แล้วพวกโจรพวกนั้นเป็นแฟนตัวยงของเธอหรือไงล่ะ เปล่าหรอก มันแย่กว่านั้น พวกเขาทำงานให้คุณเลสเตอร์ ฮะอะไรนะ โอ้ย เหตุผลที่ว่าทำไมมันถึงใช้เวลาไม่นาน เพื่อที่จะให้ตำรวจ ตามหาพวกเขา เพราะว่าพวกเขาถูกจับกุมไปเรียบร้อยแล้ว เพราะว่าปาร์ตี้มันเลยเถิดไปมากเลยเมื่อคืน ว้าว แล้วมันเรื่องมันเชื่อมโยงกันได้ยังไงเนี่ย พวกเขาเป็นบอดี้การ์ดของคุณเลสเตอร์นี่แหละ พวกเขาก็มาพักผ่อนหลังจากการแสดง ก็จะเตรียมปาร์ตี้ใหญ่อีกปาร์ตี้หนึ่ง แล้วเธอก็น่าจะรู้นะเรื่องที่ผู้ชายแบบห้องล็อกเกอร์แบบที่เขาพวกเขาชอบคุยกันอ่ะ ใช่ นั่นแหละ มันเป็น คือฉันเองก็เป็นหนึ่งในหัวข้อพูดคุยของพวกเขาด้วย นั่นแหละ เสียใจด้วยนะที่ดีแบบนั้น แล้วเธอก็พูดถูกด้วยเรื่องปาร์ตี้นั่นน่ะ ฉันเองก็ดีใจที่ฉันไม่อยู่ที่นั่นน่ะ เฮ้ยฉันติดหนี้พ่ออีกแล้วอ่ะ เฮ้ยโอเค สิ่งที่สำคัญคือเธอปลอดภัยนะรู้ไหม แล้วพ่อเธอก็ยังรอดแล้วก็ผ่านมาได้ด้วย ฉันน่าจะฟังพ่อฉันน่ะ เขาอาจจะแบบ ทำที่มันเลยเถิดไปหน่อยนึง แต่เขาก็ยังมีประสบการณ์มากกว่าฉันอยู่ คือเขาคือพ่อของฉันด้วย ฉันเองก็อยากให้แม่ฉันอยู่ที่นี่เหมือนกัน แม่ฉันมักจะรู้เสมอว่าต้องทำยังไง เขารู้ว่าจะพูดอะไรกับพ่ออะไรอย่างเงี้ยนะ รู้อะไรไหมอ่ะ ฉันมั่นใจนะว่าเธอรู้ว่าต้องทำอะไร คือเธอเป็นผู้ใหญ่อะรู้ไหม ฉันไม่รู้สิ สิ่งที่ฉันรู้ก็คือฉันน่าจะอยู่ข้างพ่อฉันด้วยซ้ำมาตอนนั้นน่ะ นั่นแหละคือสิ่งที่ต้องทำอ่ะรู้ไหม มันก็แปลกๆนะเนี่ยที่ได้ยินเฟย่าพูดอะไรแบบนี้ แต่เขาพูดถูก ใช่แล้วแหละเราต้องอยู่ข้างเขาเมื่อตอนที่เขาต้องการเธอนะเรเชล แล้วถ้าเธอต้องการสูดอากาศ เธอก็มาที่นี่มาพักผ่อนได้ตลอดนะ พวกเธอ ขอบคุณนะ ช่วงนี้ก็มาสูดอากาศพอแล้วล่ะมั้ง เดี๋ยวฉันกลับไปโรงพยาบาลก่อนนะ ขอบคุณสำหรับข่าวคราวนะคุณเรเชล ก็ขอให้พ่อคุณหายเร็วๆนะ ขอบคุณนะซาแมนธา เรเชลก็มาอัปเดตอาการให้ฟัง ว้าว นี่มันช่วงสุดสัปดาห์อะไรกันเนี่ย โอ้ย โคตรบ้าระห่ำเลยนะเนี่ย เอาเถอะ ฉันเองก็ต้องไป ลาดตระเวนต่อแล้วล่ะ ช่วงสุดสัปดาห์นี้มันแปลกมากๆเลยแฮะ ฟิว แต่ก็นะ หลายอย่างก็ยังคงปลอดภัยอยู่นะรอบๆนี้ แต่ก็อย่าปล่อยกาดลงนะเข้าใจไหม ไม่มีปัญหาเจ้าหน้าที่ ขอบคุณที่มาคอยดูแลแล้วนะ คุณเจ้าหน้าที่จอร์จี้ โอเค ไว้เจอกันนะ ไปแล้วหนึ่งคน เหลือเราสองคนเดียวแล้วนะเฟย่า เอาไงอะ เป็นแฟนกันปะล่ะ <laughs> เดี๋ยวเธอจะไปอีกไหมอะเฟย่า ยังมั้ง ฉันว่าฉันพักผ่อนพอละ ฉันยังมีเรื่องราวหลายอย่างต้องเขียนต่อด้วย ไม่เหนื่อยเลยเนี่ย ยังเลย จริงๆฉันว่าฉันทำไม่เสร็จได้ในวันนี้เนี่ย งั้นก็โอเคฉันไม่กวนเธอแล้วกัน เธอ <laughs> ไม่เคยกวนอยู่แล้วล่ะรู้ไหม ไอ้เรื่องโปรเจกต์หนังสือทั้งหมดนี่ ฉันคงทำไม่ได้ถ้าไม่มีที่นี่ไว้อะนะแล้วก็นายด้วยขอบคุณจริงๆ ไม่เป็นไร ก็นะเธอเองก็ไม่ควรใช้เวลาพูดคุยเยอะเท่าไหร่นะถ้าเกิดจะเขียนงานต่อนี่ เธอทำหนังสือเสร็จนะรู้ไหม <laughs> ไม่มีปัญหาเจ้านาย part นี้ดูไม่ค่อยยาวไว้เนี่ยแป๊บเดียวเองแฮะ เดี๋ยวนะถ้าเกิดเฟย่าบอกว่าจะเขียนหนังสือเสร็จแล้ว ตอนหน้าตอนจบเลยวะเนี่ยหรือไงอะ ยังไงอะ2 สัปดาห์ต่อมา เอางี้เลยเหรอ More women have spoken out and claim Maurice Lester lie มีผู้หญิงหลายคนโผล่ตัวออกมาแล้วก็มายืนกรานว่า สิ่งที่มอริสเลสเตอร์พูดเนี่ยเป็นเรื่องโกหก โดนแน่ไอ้ผู้จัดการเลว Initial reports indicate possible herbs นะ herpes herb outbreak at Coachella อันนี้ไม่รู้คืออะไรนะเหมือนมีเรื่องราวอะไรบางอย่าง Coachella Festival proves to be major boost for Seattle tourism เทศกาลงาน Coachella พิสูจน์ได้ว่าเป็น สิ่งที่เพิ่มยอดการท่องเที่ยวที่ซีแอตเทิลได้ เฮ้ยเดี๋ยวทุกคนมาแล้วเดี๋ยว save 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 โอ้ยตอนหน้าน่าจะเป็นตอนสุดท้ายเลย งั้นนะเป็นว่าไว้เจอกันใหม่ในตอนหน้าเลยแล้วกันในเกม CoffeeTalk ผมบราคูที่ขอตัวลากันไปก่อนสวัสดีครับผม